สวัสดีครับอยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกมซุสนะครับผม ซุสนะครับ โอเคไปดูตารางของเขาก่อนนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ จะมี2สัญลักษณ์นี้นะครับ เสียงขึ้นไปโอเค ไปดูกันอีกฟรีแล้วกันเดี๋ยวขอลองซื้อ1,800แล้วกันเพื่อนๆฟรีเกม ไหนสิ โอเค มาปลดล็อกอีกหนึ่งฮะ ปลดล็อกไป เรียบร้อยแล้ว อ๋อประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้แย่นะครับซุส โอเค ขาดทุนนิดหน่อยนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร ไปขออนุญาตเบ็ด500เลยกันทุน100,000นะ เราเน้นเข้าฟรีอย่างเดียวฮะ ไปเลย ตามสบายเลยพี่จ๋า โอ้ย20เลยได้มองผิดปะเนี่ย ไม่เดิมพันไม่ใช่ถูก จ่ายทีละ10 20จะได้เห็นฟรีปะเนี่ยทุ่มสุดตัวหมดก็คือหมดตัวเนี้ย เอาให้สุด เอาให้สุดจะเอาให้สุด เพิ่มวายอะไรวะ 1,000เลยเหรอ 1,000 ขอช้าๆแล้วกัน ไป มา โอ้ยโอ้ยตัวเดียว เฮ้ยโอเค มาเบ็ด 1,000นะเข้าแล้ว มาดูกันว่าเราจะปลดล็อกหรือเปล่านะครับ จะปลดล็อกหรือเปล่านะ ขอละเพื่อน ขอละเพื่อน โอ้ย อีก3ตัวฮะ อย่าบอกนะ โหเรียบร้อยไม่ได้วะ โอ้ไม่ได้ครับยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลย จบก่อนนะ เสียดายว่ะข้างบนรอแล้วแหละเพื่อนๆไม่เป็นไรฮะ ลุ้นกันต่อฮะ ถ้าขึ้นข้างบนได้ก็ แสนน่ะ เร็วนิดนึงครับ3ตัว โบนัสครับ อ๋อ ผมว่าได้ 20,000 นะเชื่อป่ะ โอ้โหว่าแล้วแม่งแกนอีกอันเดียว <laughs> เพื่อนๆ 200,000 อย่าไปลุ้นอะไรมากครับ รู้คำตอบอยู่แล้วนะชัดเจน ชัดเจนชัดแจ้ง ลุ้นฟรีอย่างเดียวตอนนี้ โอเอเต็มหน้าได้ 4,000 มา รอบที่2ครับ มาดูว่ารอบนี้ผมจะมีอะไรให้ชมกันหรือเปล่าเนี่ย อย่าอยู่ข้างบนดิเพื่อน มาโดนช่องแรกหน่อยดิ มาโดนช่องแรกหน่อยดิอีก2ตัวได้เปล่า โอ้โหแม่ง ผมแม่งอยู่แต่ข้างบนนะ เรียบร้อย ได้แค่นี้เหรอ ไม่ต่างกับเมื่อกี้นะ โหเพื่อนมันน่าจะไปต่อได้ปะ พอก่อนนะ ขึ้นเบ็ดแม่งเลย 2,000 ไป <sighs> เอากำไรเล่นแล้วกันเพื่อนอ้าวบิ๊กวิน 24,000 ฮะโอเค เอสวยๆมา เอากำไรเล่นนะ ถ้าเหลือ100,000เราพอเลย ไม่อยากพูดดัก ตกใจพี่วาย ฮัลโหลเอาแล้วว่ะ เฮียไหลแล้วกู ไหลเป็นน้ำแล้ว มาเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนอีกสิหมุน ก่อนที่มันจะหมดไปมากกว่านี้ เพื่อน ช่วย ชีวิต ด้วย เพื่อน เรียบร้อยไม่ขาดทุนจนได้โอ้ อ้าวเหลือ50,000แล้วกัน เหลือ1,000แล้วกันพอแล้วเพื่อน โอ้ เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยนะครับซุดก็ทำผมแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ